ราชวรวงศ์บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ดังนั้นด้านหน้าของทุกท่าน นะครับ จากนั้นท่านประธานท่านนายอำเภอ
และทรงให้ติดตามช่วยเหลือฟื้นฟูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ โดยทั่วกัน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคน จงรับความเด็กผู้พิการและผู้สูงอายุ เพื่อให้ความ มอบหมายให้ นายนฤชา โฆษาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ร้อนและเป็นกำลังใจ ให้สามารถผ่าน ได้ ส่วนเริ่มแถวสองเลยไหมหัวหน้าส่วนเริ่มแถวสองเลย หัวหน้าส่วนแถวสองเลย
13 กิโล นะครับ ช่วยกันจะมีจิตอาสาเราช่วยในการนำสิ่งของพระราชทาน ไปให้นะครับท่านคณะกรรมการกิ่งกาชาดท่านด้วยนะครับ รวมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่ถือไว้ด้านหน้านะครับ ท่านถือไว้ด้านหน้า12 ชุดนะครับ12 ชุด รบกวนจิตอาสาขึ้นไปเอาด้านบนด้วยครับ12 ชุดครับ12 ท่านครับ ให้ระมัดระวังให้ดูด้วยนะครับว่า จับคนให้ด้วย ข้างหลัง10ท่านครับ